การคำนวณคอมมิชชั่นงานประกันภัย ระบบสามารถรองรับการคำนวณคอมมิชชั่นในด้านประกันภัยทางภาคบังคับและภาคสมัครใจ โดยมีเงื่อนไขการคำนวณดังนี้ 1. ตั้งค่าคอมมิชชั่น และ 2. การบันทึกข้อมูลกรมธรรม์ค่ะ เราทำการตั้งค่าคอมมิชชั่นดังนี้ค่ะ แถบด้านซ้ายมือจะมีเมนูจัดการคอมมิชชั่นทำการคลิกเมนูจัดการคอมมิชชั่นค่ะ จากนั้นคลิกคอมมิชชั่นนายหน้า ระบบจะแสดงหน้ารายการนายหน้า เราทำการคลิกปุ่มไอคอนรูปเหรียญเงินท้ายรายการนายหน้าที่ต้องการตั้งค่าคอมมิชชั่นได้เลยค่ะ จากนั้นทำการกรอกค่าคอมมิชชั่นค่ะ ตัวอย่างจะทำการกรอกคอมพรบไว้ที่ 12% และคอมประกันภัย 18% ค่ะ หากมีการให้ค่าคอมมิชชั่นมากกว่านี้สามารถทำการกรอกลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มบันทึก เมื่อเราตั้งค่าคอมมิชชั่นเรียบร้อยแล้ว เราทำการบันทึกข้อมูลกรมธรรม์ค่ะ โดยไปที่เมนูจัดการงาน จากนั้นคลิกเมนูพรบค่ะ มุมบนด้านขวามือจะมีปุ่มวันที่อยู่ เราทำการคลิกเลือกวันที่ที่ต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นทำการเลือกรายการที่ต้องการบันทึกกรมธรรม์ค่ะ ในส่วนนี้เราทำการกรอกเลขที่กรมธรรม์ได้เลย เสร็จแล้วคลิกปุ่มบันทึกด้านล่างค่ะ เมื่อเราบันทึกกรมธรรม์พรบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราทำการบันทึกกรมธรรม์ประกันภัยต่อได้เลยค่ะ ไปที่เมนูจัดการงานค่ะ จากนั้นคลิกเมนูประกันภัย เสร็จแล้วทำการเลือกรายการที่ต้องการบันทึกเลขกรมธรรม์ค่ะ ทำการกรอกเลขกรมธรรม์ได้เลยค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มบันทึกด้านล่าง เมื่อบันทึกข้อมูลกรมธรรม์เสร็จเรียบร้อยแล้ว หากต้องการดูคอมมิชชั่นพรบและประกันภัยสามารถคลิกที่เมนูรายงานค่ะ จากนั้นคลิกเมนูกำไร โดยในส่วนนี้นะคะ ระบบก็จะแสดงยอดคอมมิชชั่นของพรบและประกันภัยค่ะ ข้อควรระวังค่ะ เมื่อค่าคอมมิชชั่นเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นรายประจำไตรมาสหรือประจำเดือน ทางร้านจะต้องเข้ามาอัปเดตค่าคอมมิชชั่นก่อนบันทึกกรมธรรม์เสมอค่ะ หรือถ้าหากทางร้านขายบริษัทประกันรายใหม่ก็อย่าลืมเข้ามาตั้งค่าคอมมิชชั่นนะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ